ມື້ນີ້ຈະມາແນະນຳວິທີຕັດສິ້ນຫົວກອຍທຸกคน เออ ตัดนี่นี่เอาหัวกอยใส่แบบใดให้พอดีงามเนาะอยากได้หัวกอยแบบพอดีเขาจะเฮ็ดแบบใด บางฮ้านนะทุกคนตัดสิ้นหัวกอยบ่เป็นเนาะก็คือบ่ได้เลยหัวกอยนะเออ เพราะว่าหยังเพราะว่าไล่บ่เป็นเด้สมมุติว่าแทะลามลูกค้าเอาสักแปดสักเก้าจบเลยเนาะบ่ได้แล้วก็เอาตัวนี้ไปเฮ็ดหัวให้ <laughs> ก็คือพิษเด้อทุกคนเด้อเนาะเอาตัวนี้ไปเฮ็ดหัวให้ความล้ามเนี่ยได้ตั้งแต่ตัวนี้เนาะแม่นเฮ็ดแบบซีเด้อสำหรับสูตรแม่หนูเด้อเนาะอันนี้คือ นี่เราจะตัดลามก่อน ทุกคนเราจะตัดนี่นี่อันนี้อันนี้นี่นี่นี่จะเป็นตัวที่แบบว่าชีมาตัดลามเนาะเราเล่นตีนแล้ว ทุกคนเล่นตีนแล้ว แล้วเราก็มาแทะลาม ตัวนี้ยังทันได้ตัด แต่ว่าแทะไว้เนาะเออเราก็คือแทะจากลุ่มขึ้นมาทุกคน สมมุติว่าลูกค้าอยากได้ความลามเท่าไหร่เนาะอันนี้คือลูกค้าเมนูเนี่ยอยากได้ความลามสามสิบเอ็ดทุกคนนี่นี่สามสิบเอ็ด มาเบิ่งไกลๆจ้ะสามสิบเอ็ดก็จะอยู่ในนี้ เนาะสามสิบเอ็ดจะอยู่ในนี้อยู่พี่วันนี้ เขาจะเอาหัวกอยจากนิ้วเขาจะเอาตัวนี้มาลบให้เลยเด้อทุกคนเด้อนี่สมมติว่าสามสิบเอ็ดแบบซีเนาะนี่ ตัวนี้ก็เพื่อยิบเครื่องนิ้วนี่สี่ขีดนะเพื่อยิบ เขาอยากได้หัวกอยห้านิ้ว ทุกคนห้านิ้วเขาจะตัดอยู่นี่เนาะนี่เขาจะเอาตัวนี้มาลบให้เลยเด้อเห็นบ่เอาตัวนี้มาลบให้เลย ถ้าอยากได้หัวกอยห้านิ้วเขาจะตัดอยู่นี่เนาะรุดจากตัวจริง สี่ขีดทุกคนก็คือเครื่องนิ้วเนาะอันนี้มาเบิ่งเบิ่งนี้เบิ่งนี้มันจะสี่ขีดเด้นี่เบิ่งนี้จะเป็นสี่ขีด หนึ่งสองสามสี่เนาะหรือว่าเครื่องนิ้วทุกคนถ้าว่าลูกค้าอยากได้หัวกอยเท่าใดอยากได้หัวกอยหกนิ้วก็คือเราจะเอาห้าเครื่องเนาะหรือว่าตัดบอนห้าสี่ขีด ก็คืออันนี้จะเป็นความลามของซินเด้เสื้อแมทตัวเก้าทุกคน อันนี้คือสูตรง่ายๆเนาะวิธีไล่หัวกอยนะเราจะได้หัวกอยแบบใดนะเรามาลบเอาแบบนี้เลย ลามลูกค้าอยู่นี่เนาะเรามาแปะเสื้อแมทใช่เลยทุกคน นี่เขาจะลบเอาเท่าใดเนาะลูกค้า สูงบ่เขาจะได้หัวกอยหกนิ้วนี่เขาเขาจะได้หัวกอยหกนิ้วเขาต้องตัดระหว่างนี้เนาะบอนห้าครึ่งนี่แหละทุกคนก็คือมันจะตกอยู่ทาวาซินปุ่นนี้จะตกอยู่เสาห้าครึ่งเนาะหรือว่าเสาห้าสี่ขีดถ้าว่าตัวเป็นเลขง่ายเพราะว่าตัวนี้เห็นบ่มันจะเป็นขีดน้อยตัวนี้นะเมนูจะบ่เอาเมนูจะเอาตัวเป็นขีดใหญ่เด้อทุกคนเด้อการไล่เซิร์กแมทเนาะนี่ก็คือแบบซีเด้อง่ายๆเด้อแล้วก็ขีดไว้เลยเนาะขีดไว้ อ้าวไปใส่เลยซอกนี่ ขีดไว้แบบซีสมมุติว่าแม่หนูอยากได้หัวกอยนี่ห้านิ้วครึ่งเนาะห้านิ้วครึ่ง พอดีงามก็คือห้านิ้วห้านิ้วครึ่งเลยทุกคนเลยถ้าว่าหกนิ้วนี่ต้องใช้กับคนสูง ถ้าคนวางแมตรห้าสิบห้าสิบห้านี่เอาประมาณห้านิ้วหรือห้านิ้วครึ่งเด้อนี่ ถ้าว่าแม่หนูเอาว่อนห้านิ้วเนาะเอาว่อนที่มาต่อหัวกอยนี่ห้านิ้ว มันจะตกเป็นห้านิ้วครึ่งเนาะห้านิ้วครึ่งแล้วเพื่อยิบเพื่อหยังมันจะตก แล้ววันนี้สมมุติว่าเฮาสิตัดออกนี่เนาะนี่อยู่จุดนี้และเฮาสิตัดทุกคนก็คือจะตัดไปสุดเลยเนาะจะจะแทกจากหลุมขึ้นมา แทกจากลุ่มขึ้นมาเป็นเท่าใด และเป็นผืนซิ่นจะยังเหลืออยู่ยี่สิบหกเนาะผืนซิ่นจะยังเหลืออยู่ยี่สิบหกนิ้วบัดนี้ถ้าว่าเราเอาตัวนี้มาต่อบัดนี้นะนี่เห็นบ่เราเอาตัวนี้มามาต่อนี่มันก็จะลงไปอีกครึ่งนิ้ว แบบนี้นี่ลงไปอีกครึ่งนิ้วแบบนี้นี่สมมติว่าเราต่อไปจนสุดแล้วเนาะเราต่อไปจนสุดแล้วเราก็ปืดขึ้นมาแบบนี้เด้อทุกคนนี่ สมมติว่าเราต่อสุดเราก็แทกเอาเลยมาไปตัดลามเนาะลามลูกค้าเท่าใดสามเอ็ดบอเออสามสิบบอเท่าใดเราก็ตัดไปเลยทุกคน แล้วเราก็จะได้หัวกอยที่เป๊ะกับที่เราอยากได้เนาะทุกคนเนาะเห็นบ่มันจะได้ห้านิ้วครึ่งพอดีเลย อันนี้คือวิธีที่ไล่หัวกอยที่ถูกต้องทุกคนเออไล่หัวกอยที่ถูกต้องคือเราอยากได้จากนิ้วจากนิ้วเราเฮ็ดแบบนี้เอาเลยเด้อทุกคนเด้อผู้ใดที่แบบว่าหยิบซิ้นหัวกอยยังบ่เป็นเนาะนี่เฮาก็ต่อไปจนสุดแล้วก็บัดนี้เฮาก็มาตัดลามปกติเนาะเฮาต่อแล้วก็ได้ทุกคนก็คือแบบนี้วิธีต่อซิ้นหัวกอยอยากให้มันมันมันคงมันแน่นมันหนานี่เอาทางนี้ต่อเด้อตัวนี้จะเป็นตัวทางแถมแพแต่มีแต่ตัวตัวนี้จะเป็นตัวทางอันทางบ่อนตัด ถ้าว่าเอาต่อทางตัวนี้เนาะซิ่นจะลุยจะรุดไวจะปุยไวแต่ว่าถ้าว่าต่อทางตัวนี้ซิ่นจะนานรุดเด้ออันนี้คือเป็นเคล็ดลับจ้าเนาะเออ วิธีต่อซิ้นหัวกอยก็ง่ายๆเนาะทุกคนเนาะโอ้ยสบายสบายมาก สูตรนี้ถือว่าสูตรง่ายสุดเนาะง่ายสุดแฮงแล้วก็เป๊ะเวอร์งามเด้อได้ตามที่เราอยากได้เลย อยู่ในปึ้มหัวนี่ก็มีคือกันเด้อทุกคนเด้อนี่วิธีการก็บอกละเอียดคือกันเห็นบ่ยาวลูกค้าเท่าใดก็เอาอันเชือกแมทไปลบใส่นี่เนาะนี่บอกละเอียดคือกันเด้อสำหรับการหยิบซิ้นหัวกอยก็ได้ ผู้ใดที่หยิบบ่ปอกบ่เป็นมาอย่างต่างๆเนาะปึ้มหัวนี้จะเป็นคู่มือที่แบบว่าซอยในการหยิบซิ้นหยิบแพรให้สวยให้งามขึ้นเด้อนี่เห็นบ่ปึ้มหัวนี้ก็จะบอกวิธีการหยิบซิ้นหัวกอยมาอย่างต่างๆ จนสมบูรณ์พู้นแหละแล้วก็ไปเข้าหัวเข้าหางเด้อสนใจสั่งได้เด้อทุกคนเด้อตอนนี้เดินทางมาฮอดรถที่หาแล้ว ทุกคนนี้พร้อมส่งทุกมือเด้อขอบใจจ้านี่ทักวอนแอปได้ผู้ใดสนใจเด้อ